สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผมอีกแล้วครับ ExE สองห้าห้าหก ครับ ใครที่เข้ามามาไม่ใช่ ใครที่เข้ามาก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดไลค์ให้ให้พวกเราด้วย แล้วพวกเราไปเริ่มเล่นกันเลยกว่า เออเล่นอะไรดีอ่ะ เล่น Minecraft ไหมอ่ะ ไม่เล่นเล่น Minecraft เบื่อ Minecraft เล่น Roblox กว่า ผมเล่นเกม Roblox ทุกคนน่าสงสัยผมไปเล่น map อะไรเหรอ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองคือ map อะไร เดี๋ยวทุกคนก็รู้ map อะไรที่ผมจะเล่นวันนี้ ผมไม่ได้อัด Roblox มาหลายวันแล้ว ขอโทษด้วยครับที่ผมไม่ได้อัดมาหลายปีไม่ใช่ดิไม่ไม่ไม่ได้อัดมาหลายเดือน เกี่ยวกับ Roblox คราวนี้เป็น Roblox ตอนนี้ Roblox มาแล้ว ขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดมาหลายวัน เดี๋ยวหลายเดือนแหละไม่ได้อัด Roblox มา ไม่ใช่ไม่ได้อัด Roblox มาสัก ไม่ได้อัด Roblox มาสักหนึ่งปีได้แล้วอะ หรือว่า หรือว่าสิบสองเดือนวะหรือว่ากี่เดือนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว คิดไม่ออกก็เล่น map อะไรดีอะ ซอมบี้ไม่อยากเล่นซอมบี้เลย มินิเกมเหรอ มินิเกมเหมือนกัน มินิเกมโจรภัยหรรษา เนี่ย เกมเนี่ยที่ผมไม่ใช่ map เนี่ยที่ผมเล่นกับเพื่อนกับเพื่อนมีชื่อว่าฟอน ฟอนนี่คือเพื่อนเพื่อนสนิทผมนั่นแหละ เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทน่ะ บางบางทีก็บางทีผมก็ สู้กับเพื่อนอะไรอะไรอีกแบบหนึ่งตอนนั้นตอนผมก็ชนะไปห้ามีห้ารอบ เพื่อนก็เอาคืนผม ฟอนเพื่อนผมเอาคืนไป สามรอบบอกเลยน้อยมาก ขนาดนั้นที่ผมเล่นไป แล้วผมเล่นกับฟอนโรผมเล่นกับ Roblox กับฟอนเมื่อแต่ มาสักห้าเดือนที่แล้วเนาะ ตอนนั้นก็เพิ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดพอดี อ่านี่ด่านอะไรเนี่ย ด่านปลาน้ำแข็งเหรอวะ ด่านแล้วอะ ไม่เคยเล่นด่านนี้เลยด่านไหนล่าสุดดูว่าด่านด่านอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเล่นด่านนี้เลยอะ มันคือด่านอะไรทุกคนบอกเล่นถ้าเคยเล่นอะ บอกด้วยนะด่านนี้คือด่านอะไร ผมผมผมขอหงอไม่เล่นแล้วกันผมอยู่ใจๆกันนะเพราะด่านนี้เพราะผมไม่เคยเล่น ถ้าผมเคยเล่นจริงผมต้องเล่นเป็นสิเพราะด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะด่านนี้คือด่านอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ด่านนี้คือจะ มันทำยังไง ทุกคนบอกผมเนี่ยนะทุกคนก็มาอัด มาอัด มาอัดด้วยนะมาอัดลงคอมเมนต์ได้คลิปนี้อ่ะมาอัดคอมเมนต์ ใช่แล้วผมอ่านคอมเมนต์ให้ฟังผมอ่านคอมเมนต์เฮ้ยนี่มันแบบคนไทยนะเว้ยทำไมมีทำไมมีซาวญี่ปุ่นนี่มันซาวเกาหลีเดี๋ยวซาวญี่ปุ่นเดี๋ยวซาวจีนน่ะ เฮ้ยเราต้องสวัสดีเขาสักหน่อย เราเป็นคนไทย เอ้ยทำไมมันไม่พิมพ์ให้เราเอ้ยเราซี่ที่พิมพ์อยู่ไหนอ่ะ ให้พิมพ์ให้เราแล้วเราไม่พิมพ์ พอจะมานี่ช้าจังเลย เออนี่เดี๋ยวก่อนนะนี่มัน ไคคูนไคคูนเปล่าวะบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้เหรอดาบบ๊อบบี้แล้ว ผมอยากเล่นดาบบ๊อบบี้อะ เล่นบ๊อบบี้ไม่ค่อยเก่งเลย คนนี้เขาเลเวลสองส่วนเราเลเวลเท่าไหร่ล่ะ เออน่าจะเป็นเลเวลสองแต่ว่าเลเวลห้าอ๋อเราเลเวลห้า เราเลเวลห้าอยู่เลย ผมอยากให้ถึงเลเวลเจ็ดนะ <coughs> ไอทุกผมก็ขออภัยด้วยเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เสียงก็จะเบาไปนิดนึงปกติดีนะ ประกอบในเสียงก็ไม่เบาเนาะแต่บอแต่มันจะเบานิดหน่อยเพราะว่าเสียงรบกวน เพราะเสียงรบกวนกับทีวีเนี่ยทีวีรบกวนเสียงผมนะทำให้เสียงผมมันไม่ดี
นิสัยผมไม่ดีบอกเขายัง
เปล่าไม่ใช่
ก้าวร้าว
มั่ว
บอกเขาด้วย
มั่วแม่
บอกเขาด้วย
อืม
นิสัยผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอกเขายัง ว่าผมก้าวร้าวด่าพ่อด่าแม่ทุกวัน
ใช่ มั่ว
บอกเขาไปให้หมด
แม่ไม่ทำทำไม
ก็มันก้าวร้าวจริงอะ
มั่วแม่มั่ว
เด็กก้าวร้าว
มั่ว เฮ้ยตกตกตก เลี้ยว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  ตกลงไปนรก โอ้ไอสีแดง ผมต้องถึงเลเวลเจ็ดไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเลเวลหกเรา ทำไมเราบันกากขนาดนี้ยังไม่ผ่านสักด่านหนึ่งเลย ก็สักใกล้ผ่านแล้วเออ เออเหลือสิบแปดวิสิบเจ็ด สิบหกวิโอ้ยตกลงไปตายแล้ว ทำไมมันยากจังเลยด่านเนี่ย ถ้าใครเล่นด่านนี้เก่งก็บอกผมด้วยนะก็บอกเคล็ดลับดีๆผมด้วยผมผมไม่ได้เล่นเป็นต้องฝึกใช่ไหมทุกคนน่าจะบอกแบบนี้ โอ้ยนี่หวาดเสียวสุดเลยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยอ้าวคนที่เขาชนะเหรอเนี่ยโหคนอะไรเนี่ย โหคนนี้มันเก่งสุดๆผมเลเวลห้าอยู่เลย โอ้ ผมมีตังค์กี่บาทตอนนี้ตอนนี้อยากรู้จังเลย แล้วมันไม่มีตังค์ให้ดูหน่อยวะผมผมมีตังค์ไม่เป็นนะเนี่ย ลองไปซื้อดูเผื่อมันจะมีตังค์ขึ้น สามสิบบาทเอง โอ้โหแพงมากสามสิบบาทตังกู ตังกูสามสิบบาทเองนั่นอะแพงไหมไม่แพงอะกระจอก ต่อไปด่านอะไรเนี่ย ด่านนี้ไม่คุ้นเลย คุ้นตาหน่อยๆด่านอะไรเนี่ย อืม โอ้ เออรู้แล้วด่านอะไร ไม่ไม่ได้เล่นนาน คนเดียวระหว่างเราอยู่คนเดียวอ้าวมีเพื่อนมาแล้วแล้วเราไปเล่นอันนี้รอรอเพื่อนก่อนกัน เราเพื่อนไม่ตามเรามาได้เล่นด้วยกัน นี่มันผมผมชอบแบบนี้อ่ะผมชอบแบบเนี้ยถ้าเพื่อนตกลงไปผมจะขำเลยผมมาผมผมมาผมมาไม่เคยตกหรอก ดูผมที่ผมไม่เคยตกเลย มันเก่งขอคุณมันเก่งขอคุณมันเก่งขอ คุณมันเก่งขอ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  คุณมันเก่งขอคุณมันเก่งอ่ะ เออช่างเถอะยังโม้อยู่เลยเมื่อกี้ตกไปลงเฉยเมื่อกี้ผมนั้นยังรู้สึกตัว คนมันเก่งขอคนมันเก่งขอคนมันเก่งขอ คนมันเก่งขอคนมันเก่งขอ เพราะคนมันเก่งอ่ะ ผ่านได้ตลอดอ่ะผ่านได้ตลอดอ่ะลงเลยว่ะไปเล่น รอด่าต่อไปกัน <coughs> ไม่สบายเสียงไอแปลกๆไม่แปลกแล้ว เออมีสไลเดอร์ด้วยผมเคยเล่นกับเพื่อนอยู่เนี่ยเป็นเนี่ย เนี่ยมันจะไล่ลงมาเนี่ยมันจะไล่ลงมาแล้วกระเด็นไปถึงเรือเลยผมอะผมก็เคยเคยกระเด็นไปถึงเรือแล้ว โหเพื่อนขำเลย ผม พอลงไปทีนึงก็ไปถึงเรือกันผมก็ขำกันน่ะ โอ้ยอยากเล่นแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมด ไปเล่นแล้ว ตกลงไปอ่ะ ไม่ด่าอะไรเนี่ย หาสมบัตินั่นก็ เราบอกต้องหนีใครบางคนที่เขามีมีดเปล่า ด่านนี้ด่าอะไรอ่ะไม่เคยเล่นเลย คนที่เขาเลเวลสิบเก่งกันนะเนี่ยล่ะเขาอ่ะ เราเลเวลห้าเอง เพราะเราบอกกระจอก <laughs> มันคือด่านแล้วน่ะด่าวิ่งไปเฉยๆวิ่งแข่งกันได้ไงวะวิ่งเป็น มาราธอนเลย นี่นี่วิ่ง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 ใครจะไปถึงเส้นชัยวิ่ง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 เราเป็นมาราธอน ใช่เปล่าวะมาราธอนที่มันวิ่งน่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปเถอะ เออเออ ต้องวิ่งไปเสียงดังทำเมื่อกี้ปู่วะเฮ้ยเพื่อนเราหายไปไหนวะเดี๋ยวเน็ตหนุดเดี๋ยวเน็ตหลุดวะ งง งงมากเลยเน็ตหลุดแน่นอนเลยแบบเนี้ย เอ้าแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดล่ะเหลือเหลืออยู่สองคน แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดล่ะ อ๋อเราต้องเข้าไปอันนี้เหรอ เราเลเวลห้าอ๋อเราสลัดสลัดขึ้นมาเยอะเลย เหลือเพื่อนเหลือหนึ่งคนแน่นอนไม่ใช่หรอกมั้งส่งเถอะ <coughs> อ้าวรอดแล้วเหรอ อะไรมันไม่มันเลย <coughs> ไอ้บ่อยจังวะสิ่งไม่ดีไม่สบายนะ เอาละเออ นี่มันด่าอะไรเนี่ย อ๋อรู้แล้วขอวิ่งแข่งวิ่งกันนะ ผมจะเป็นชนะผมจะเป็นผู้ชนะ ผมต้องเป็นผู้ชนะเลี้ยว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 มันแหลกจังวะ เฮ้ยเอาไอ้นั่นมาขโมยผมเฉยเลย เอ้ามันทำไมมันแหลกวะ เฮ้ยทำไมผมอยู่ท้ายสุดละ ยี่อยู่ระดับหนึ่งเลยโอ้ย มันเลี้ยวตอนแหลกอะโหเกมอะไรก็ไม่รู้เกมเราบอกเลยว่าทำไมแหลกด้วยตอนเลี้ยวอะ ไปผิดทางปะเนี่ยกูเนี่ยไปผิดทางไม่ดีแล้วเว้ย ขวาขวาร้ายซ้ายดี เออ พัฒนามั่งเนี่ยกูแพ้อยู่คนเดียวไอ้สัส เออ อืม โอ้ด่านเลยวะ เออด่านยี่อะไรก็ไม่รู้ เออ ไอ วี พี เจอกาวีเราเราทำอะไรเรามันต้องทำอะไรอ่ะ เออตาบ๊อบบี้แล้วเหรอ เราเราต้องกระโดดเราต้อง นี่ด่านแล้ววะโอเค สงสัยเราต้องกระโดดให้โดนหนีตรงนี้ โอ้ เอาเหี้ย อ๋อคือนะถ้ากูอยู่เฉยๆได้ไหมคือกูอยู่เฉยๆอ่ะ กูกูอยู่เฉยๆถ้ากูเห็นลูกต้นนี้กูก็